สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พบกับครูเคอีกแล้วนะครับในช่วงถามมาตอบไปนะครับในเพจตลาดนัดครอบครัวครับคำถามสัปดาห์นี้นะครับก็มาจากคุณครูปฐมวัยนะครับที่บอกว่าในระหว่างที่คุณครูกำลังสอนเด็กอยู่นะครับซึ่งเป็นน้องอยู่ในช่วงวัยประมาณ2ขวบ10เดือนนะครับผมเดาว่าน่าจะช่วงประมาณสัก3ขวบเนี่ยแหละครับเมื่อระหว่างกำลังสอนอยู่นะครับก็มีเด็กนะครับคนหนึ่งที่ดูไม่ค่อยเหมือนเพื่อนก็คือจะลุกจากที่นั่งนะครับเพื่อจะไปหยิบสิ่งที่คุณครูสอนและบางครั้งก็ไปแย่งมาจากมือคุณครูเลยนะครับบางครั้งก็ไม่รับฟังต่อต้านครูพี่เลี้ยงเด็กก็เลยต้องจับแยกออกไปนะครับคุณครูถามมาว่าในมุมมองของคุณหมอเนี่ยคุณมีอะไรให้เขามามีส่วนหรือเข้ามามีบทบาทโดยไม่รบกวนเพื่อนหรือเปล่านะครับก็ขอบคุณนะครับที่คุณครูเนี่ยมองว่าอยากจะให้เด็กคนนี้มามีส่วนร่วมในบทเรียนมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอันที่1นะครับเราต้องดูก่อนว่าพัฒนาการของเด็กคนนี้นะครับเป็นไปได้ตามวัยหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเขามีพัฒนาการบางอย่างที่ช้านะครับเช่นทางด้านภาษาหรือสังคมที่ช้านะครับอันนี้อาจจะทำให้เวลาคุณครูสอนกำลังอธิบายเขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องดูให้ ประเมินให้ดีก่อนนะครับว่าพัฒนาการเขาปกติไหมเช่นถ้า3ขวบก็คือควรจะต้องพูดอย่างน้อยเนี่ยมีประธานกิยากรรมแล้วนะครับถ้าสนใจไปดูในเพจตลาดนัดครอบครัวได้นะครับในแง่ของพัฒนาการตามวัยของเด็กโดยเฉพาะเรื่องภาษาที่ผมเคยพูดไว้นะครับอันดับ2ผมต้องเรียนว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของพื้นอารมณ์ของเด็กนะครับหมายความว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเวลามี สิ่งเร้านะครับต่างๆหรือเวลามีการเรียนเนี่ยก็จะตอบสนองต่อการเรียนไม่เหมือนกันนะครับน้องคนนี้เนี่ยอาจจะดูแล้วเหมือนอาจจะไม่ค่อยนิ่งหน่อยนะครับอาจจะดูแบบว่าอยากจะเข้ามาหาคุณครูเยอะหรือเขาต้องการความสนใจตรงนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งวิธีที่ง่ายมากๆเลยคุณครูก็ชมน้องเลยครับนะครับเช่นอ๋อดีมากเลยสมมติเขาชื่อเล่นอะไรน้องพายอยากจะมาช่วยคุณครูเปิดหนังสือใช่ไหมอย่างเงี้ยนะครับถ้าคุณครูให้ความสนใจเขาพยายามชมเขาแล้วหางานให้เขาทำด้วยเนี่ยบางทีให้เขาช่วยถือหนังสือนี่แหละครับแล้วคุณครูก็อาจจะบอกให้เขาถือหนังสือเลยเด็กจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วคุณครูก็ชมเขาด้วยดีมากเลยน้องพายช่วยคุณครูถือหนังสือช่วยเปิดหนังสือให้เพื่อนๆดูหน่อยดูรอบวงเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับทำให้เด็กรู้สึกว่ามีส่วนร่วมนะครับแล้วเขาก็จะตั้งใจมากขึ้นในกรณีที่น้องเนี่ยดูค่อนข้างซนมากไม่ค่อยนิ่งนะครับคุณครูอาจจะต้องหาคุณครูท่านอื่นที่เป็นครูพี่เลี้ยงเนี่ยมาช่วยประกบร่วมด้วยก็อาจจะทำให้น้องเนี่ยมีสมาธิแล้วก็จดจ่อกับเรื่องที่ฟังได้มากขึ้นนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือเทคนิคการสอนของคุณครูเนี่ยครับมีความสำคัญมากก็คือเด็กวัยนี้อาจจะไม่สามารถจะนั่งฟังนะครับ ได้ตลอดนะครับ เพราะว่าสมาธิเขาก็อาจจะไม่นานมากนะครับ ถ้าจำได้ในคลิปไลฟ์สด ผมก็เคยพูดไปแล้วใช่ไหมครับว่าในวัยนี้อาจจะอยู่ช่วงประมาณสัก 4-5 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นกิจกรรมแต่ละกิจกรรมที่คุณครูจะทำกับเด็กในวัยนี้อาจจะไม่ต้องยาวมากนะครับ แล้วถ้าเป็นกิจกรรมแบบเคลื่อนไหวก็อาจจะดีกว่านั่งเฉยๆ เช่นอาจจะลุกขึ้นนะครับครูอาจจะสอนนิทานเล่านิทานแบบลุกขึ้นนะครับ แล้วก็ชวนร้องเพลง ชวนทำกิจกรรมแบบเคลื่อนไหวไปด้วยทำให้เด็กรู้สึกสนุกอะครับ เขาจะยิ่งจดจ่อกับกิจกรรมที่คุณครูเนี่ยทำให้เขาเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองหรือแม้กระทั่งคุณครูนะครับ มีคำถามที่อยากจะถามทางเพจตลาดนัดครอบครัวมาทางเราก็ยินดีมากเลยนะครับ และเราจะค่อยๆทยอยตอบให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ อย่าลืมมาพบกับช่วงถามมาตอบไปกับเพจตลาดนัดครอบครัวในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ